ขับรถตอนฝนตกเวลากลางคืน โอ้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ มาถึงบินใส่น้ำเข้าไป การเหินน้ำคืออะไร เราจะบังคับเลี้ยวไปยังไงก็ตาม มันไม่ไปแล้วครับ แตกต่างจากการลื่นไถลล้อมันแตะถนนก็จริงครับ แต่ว่ามันลื่นไปขับข้าง 10 ล้อแบบนี้ มันฟึดขึ้นมาแล้วบังทางเราได้เลยครับ วิ่งตามรอยล้อเขารีดน้ำออกให้เราแล้ว สะพานมันเป็นรอยต่อ อาจจะลื่นหน่อยนะครับ โค้งอันตรายลดความเร็วเนิ่นๆเลย ถ้าเรารู้หลักการในการขับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาขับรถตอนฝนตกกันนะครับ หลายๆท่านนะครับจะกลัวมากกับการที่ขับรถแล้วฝนตก และยิ่งเป็นเวลากลางคืนแบบนี้ด้วยนะครับ มันทำให้เราหวาดเสียวหัวใจมากเลย แต่ถ้าเรารู้หลักการในการขับรู้วิธีที่จะทำให้เราขับได้อย่างปลอดภัยนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ มางั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านก่อน นั่นก็คือในเรื่องของการมองเห็นครับ เราต้องถามตัวเองก่อนครับว่าเนี่ยที่ฝนตกอยู่แบบเนี้ยกลางคืนอยู่แบบเนี้ยเรามองเห็นหรือเปล่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราตอบได้ว่าอ๋อฉันมองเห็นชัดเจน มองเห็นถนนของฉันชัดเจนเนี่ยครับ ฉันสามารถไปได้นี่ครับเห็นไหมนี่ถ้าเรามองเห็นชัดเจนโอเคไปได้เลย อย่างต่อมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของสภาพรถเรา อันนี้เราต้องรู้ด้วยว่ารถเราเนี่ยมีความพร้อมกับการขับรถตากฝนมากน้อยแค่ไหน ความพร้อมคืออะไร ความพร้อมก็คือในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนละ1ในเรื่องของยางละ2
ยางยังมีดอกที่เยอะอยู่ไหมสึกไปเยอะหรือยัง ยางมันกินไปถึงสะพานยางหรือยังนะ
ถ้าสมมุติว่า2อย่างนี้มีความพร้อมโอเค มีความเป็นไปได้ว่าจะขับได้ครับ โอ้นี่อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของถนนเนี่ยที่ผมถามทุกท่านว่าเราเนี่ยเห็นไหมเห็นปะเราจำเป็นจะต้องเห็นชัดเจนครับ เนี่ยอันนี้คือน้ำขังนี่ครับเห็นไหมคือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมองเห็นไม่ชัดเจนมาถึงบินใส่น้ำเข้าไปอันเนี้ยอันตรายมากเลยครับ อย่างแรกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า รถเราเนี่ย มันสามารถเกิดการเหินน้ำได้ การเหินน้ำคืออะไร การเหินน้ำคือการที่รถเราเนี่ยครับ วิ่ง ลุยน้ำเข้าไป แล้วปริมาณน้ำนั้นมันมีความสูงมากพอ หรือรถเรามันมีความเร็วมากพอ มันทำให้ น้ำนะครับมันยกตัว ยกยางเราลอยขึ้นจากพื้นถนน ตอนนี้ยางเราจะไม่ติดกับพื้นถนนแล้ว ต่อให้เราจะบังคับเลี้ยวไปยังไงก็ตาม มันไม่ไปแล้วครับ หรือต่อให้เราเบรกเนี่ย ช่วงตอนที่มันเหินน้ำอยู่ มันก็จะไม่ลดความเร็วลงเลย หรือต่อให้เราเหยียบคันเร่ง ถ้าสมมุติรถ มันมีกำลังเยอะๆ ไม่มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี มันก็ทำให้ล้อปั่นบนน้ำได้ครับ แต่ว่าการเหินน้ำเนี่ย มันก็แตกต่างจากการลื่นไถลนะครับ การลื่นไถลก็คือการที่รถเนี่ยมันลื่นล้อมันแตะถนนก็จริงครับ แต่ว่ามันลื่นไปมันอาจจะเป็นเพราะโค้งมันอาจจะเป็นเพราะความเร็ว อาจจะเป็นเพราะแรงเหวี่ยง อันนี้ครับแตกต่างกัน ซึ่งความเร็วในการเหินน้ำเนี่ยแต่ละคัน แต่ละยาง แต่ละถนน แต่ละที่ ไม่เท่ากันครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้ในการทดสอบรถมานะครับ การเหินน้ำเนี่ย จะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ว่าความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นน่ะ มันเป็นการเหินน้ำที่เปอร์เซ็นต์ต่ำมากๆครับ รถเนี่ย บางทีรถยังไม่รู้ตัวเลยนะ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือจับอ่ะ เครื่องมือจับมันจะรู้ครับว่าตอนเนี้ย รถมันเกิดการเหินน้ำแล้วหน่อยนึง เราไม่รู้ตัวหรอก มันอาจจะเกิดแค่ 1-2% เท่านั้นครับ อันนี้ก็คือความเร็วที่ 60 ไม่ได้อันตรายอะไร แต่ถ้าสมมุติว่าเราขับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ส่วนมากนะครับ ที่ผมทดสอบเหินน้ำแล้วเจอว่ายางนั้นเหินน้ำ นั่นก็คือความเร็วที่ 80 กิโลเมตรขึ้นไปครับ ถ้าสมมุติว่าเราวิ่งบนฟิล์มบนน้ำบนแอ่งน้ำ อันนี้ครับมันจะเริ่มบินเหินน้ำขึ้นมาแล้ว ถ้าสมมุตินะ ว่าเราขับไปแล้วมันหนักเนี่ยเราสามารถปรับที่ปัดน้ำฝนได้เลยว่าเราต้องการเบอร์ไหน ถ้าสมมุติว่ามันยังมองไม่เห็นเราก็ไปสูงสุดแต่ว่าถ้าสูงสุดไปแล้วนะครับแล้วมันมองไม่เห็น สิ่งที่เราควรทำนะครับถ้าเราคิดว่ามันไม่ไหวแล้วมันไม่ใช่การกดไฟฉุกเฉินนะครับการกดไฟฉุกเฉินขับในขณะที่ฝนตกนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะครับเราอาจจะคิดว่าอ๋อมันทำให้เพิ่มทัศนวิสัยที่ดี เพิ่มการมองเห็นที่ดีแต่ว่าถ้ามันตกหนักๆนะครับ เราอาจจะเห็นเป็นฝ้าๆเหลืองๆกระพริบกระพริบตลอดแล้วบางทีครับถ้าขับตามนานๆอ่ะมันปวดตาครับมันตาลายมันเบลออันนี้ครับมันทำให้คันหลังเดือดร้อนด้วย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถ ใช้ไฟเลี้ยวบอกทางได้ครับว่าเราเนี่ยต้องการจะไปทางไหนเพราะว่าไฟเราอ่ะมันกระพริบตลอดจะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนเลนแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวอะครับอันเนี้ยมันอันตรายครับ แล้วสำหรับรถที่มี รูปสัญลักษณ์ลื่นๆนะครับ เป็นปุ่มที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นตัวรถลื่นๆแล้วก็ออฟอันนั้นอย่าไปปิดมันนะครับหลายๆท่านคิดว่าฝนตกต้องไปกดปุ่มนั้นเฮ้อไม่ใช่นะครับ อันนั้นอ่ะมันคือระบบช่วยเหลือเราควบคุมการทรงตัวควบคุมป้องกันล้อหมุนฟรี มันเปิดทำงานไว้อยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปกดปุ่มนั้นน่ะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาครับ รถมันจะไม่ช่วยเราเลยมันจะไม่ช่วยเราเบรกมันจะไม่ช่วยเราประคองให้มันตรงไม่มีเลยครับ อันตรายเนี่ยแล้วบางทีขับข้าง10ล้อแบบนี้ครับอันตรายนะครับ น่ะถ้าสมมุติว่าขับไป เขาลื่นหรือเขาทับน้ำขึ้นมาฟึดขึ้นมาใส่กระจกเราแบบนี้ครับ เรามองไม่เห็นเลยมุมนี้คือมุมที่อันตรายครับ เลี่ยงได้เลี่ยง เลี่ยงได้เลี่ยงเลย มันฟึดขึ้นมาแล้ว บางที มันสามารถบังทางเราได้เลยครับ ถ้าเราไปได้เราไปก่อนเลยถ้าสมมุติว่าคิดว่าเรากลัวไม่ไปก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอตีคู่เขาจังหวะที่ตีคู่เขาแวบหนึ่งเนี่ยครับ อันเนี้ยขนาดฝนตกประมาณนี้นะ ถ้ามันตกหนักกว่านี้นะครับ เขาสาดเต็มหน้าเราได้เลย การขับรถตอนฝนตกนะครับถ้าจะให้ดีเราอ่านองศาของถนนด้วยครับว่าองศาของถนนเป็นแบบไหนตอนเนี้ย ผมอ่านองศาของถนนแล้วว่าองศาของถนนมันเอียงขวาเนี่ยครับนี่ทางขวานี้ต้องระวังเห็นไหมครับนี่แอ่งน้ำเนี่ยครับ ถ้าองศานี่เดี๋ยวทับไปดูเห็นป่ะฟึดเลยขึ้นกระจกเลยเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้ก็ต้องระวังถ้าบางทีนะครับ ฝนตกเนี่ยขับขวาก็ไม่ดีใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเนี่ยตอนนี้ถนนมันเอียงแบบนี้นะครับตรงกลางมันสูงขวาซ้ายต่ำ ขวาเนี่ยก็มีเกาะกลางด้วยไปเดี๋ยวไปเจอน้ำขังซ้ายเนี่ย ก็ ไปเอียงเทราดไปทางนู้นอันตรายครับเนี่ย มาขับกลางอย่างนี้ดีกว่า ถนนครับที่เขาทำให้เอียงเนี่ยเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องไล่น้ำออกครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ไล่น้ำออกมันก็จะนองอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ว่าเราต้องดูว่าเขาไล่น้ำออกทางไหน อันนี้ ช่วงนี้ครับเขาไล่น้ำออกทั้งสองฝั่งตรงกลางมันสูงงั้นผมวิ่งตรงกลางเลยเดี๋ยวขวาไปเดี๋ยวก็เจอแอ่งน้ำเดี๋ยวก็เหินน้ำได้ครับ อันตราย การเปลี่ยนแปลงแรงเราอย่าไปเปลี่ยนแปลงแรงมันเร็วครับ อย่าไปเปลี่ยนแรงเร็วก็คือไปเบรกเร็วไปเร่งเร็ว เราต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆครับนี่ครับถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าอุ้ยข้างหน้าเนี่ยโค้งอันตรายโอ้มีป้ายด้วย ต้องลดความเร็วเนี่ยลดความเร็วเนิ่นๆเลย ลดความเร็วเนิ่นๆเลยแล้วค่อยๆเอียงพวงมาลัยเข้าไปครับเข้าโค้งได้ตามปกติพยายามทำความเร็วคงที่ไว้ครับเนี่ยแล้วมันอาจจะลื่นหน่อยนะครับถ้าสมมุติว่าสะพานมันเป็นรอยต่อครับพยายามนิ่งๆเข้าไว้ครับพวงมาลัยนิ่งๆเข้าไว้รถมันอาจจะลื่นถ้ามันลื่นมันก็ลื่นนิดเดียวครับลื่นตรงรอยต่อนิดเดียวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอมันเป็นถนน ที่เป็นกลับมาเป็นถนนลาดยางเหมือนเดิมหรือถนนคอนกรีตเหมือนเดิมที่มันไม่ใช่รอยต่อนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาจับกับถนนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปทำเหมือนตอนพื้นผิวแห้ง ไปเบรกหนักๆเหมือนตอนพื้นผิวแห้งอันนี้ครับมันสามารถทำให้เกิดรถลื่นไถลได้เลยครับเพราะฉะนั้นแล้ว อ่านเกมไกลๆมันจะช่วยให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วการขับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีรถอยู่ข้างหน้านี้ครับ เราสามารถเว้นระยะแล้วก็ดูรอยล้อของเขาได้นะครับเนี่ย ถ้าเขาวิ่ง ไปได้โอเคเขาไม่ได้มีแอ่งน้ำกระเด็นไปได้เลยแล้วการที่เราวิ่งตามรอยล้อเขานะครับมันแปลว่า เขาเนี่ยรีดน้ำตรงนั้นออกให้เราแล้ว เราสามารถวิ่งตามได้มีความปลอดภัยด้วยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นถนนที่ ไม่มีน้ำแห้งชั่วขณะเนี่ยครับเนี่ยเราวิ่งตามรอยล้อเขาได้เลยเขาไปได้เราก็ไปได้ด้วยอันนี้ก็เป็นการขับรถในขณะที่ ฝนตกนะครับ เนี่ย มันก็ ต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วนะ เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อการลื่นไถลเป็นแบบนี้การเหินน้ำเป็นแบบนี้ฉันสามารถปรับตัวแบบนี้ได้ฉันขับได้ ครับมันไม่ได้น่ากลัวเลยเนาะ ตอนนี้ แห้ง หยุดแล้วพอดี จบคลิปพอดีครับมางั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคย งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ